สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทุ่งนานะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นๆ อากาศไม่ร้อน เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปุ๊กหว่านข้าวเองค่ะ สวยไหมคะ ข้าวเขียวๆ อากาศเย็นๆ มานั่งพักผ่อนสดชื่น หายใจเต็มปอด มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ ข้าวเขียวๆ ผสมข้าวสีทอง เพราะว่าข้าวออกไม่เสมอกันนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมข้าวออกไม่เสมอกันต้องถามพ่อ ปุ๊กยังไม่เข้าใจการทำนา เพราะว่าเพิ่งจะทำนาจริงจังเป็นครั้งแรก ต่อไปก็ต้องเรียนรู้มากกว่านี้นะคะ อันนี้ยังเขียวอยู่นะคะ แต่ในทุ่งนานู่นเหลืองแล้ว ใกล้จะเกี่ยวแล้วค่ะ ฝีมือเราก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ฝีมือปุ๊กนะเนี่ย สวยไหมคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ